ช่วงนี้เนี่ยทางตัวเกมก็ค่อนข้างจะเงียบอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตู้ใหม่ๆ หรือว่า ตู้ดักอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเงียบอยู่พอสมควรนะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่พวก ตู้เก่าๆนะครับ หรือว่าเป็นตู้รวม Legend เก่าๆ หรือว่า EX Rerun ต่างๆนะ ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวหรือน่าสุ่มแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าใกล้ๆนี้เนี่ย หลายๆ ตู้ก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตู้โรเจอร์ rerun นะครับ ก็จะออกวันที่ 14 นี้แล้ว แล้วก็จะมีอีก หลายๆ ตู้นะครับที่จะออกวันที่ 14 อย่างตู้นี้เนี่ย ก็จะออกวันที่ 14 เหมือนกันนะ มีทั้งหมด 4 ตู้เลยนะครับ ตู้นี้ก็ออก 14 เหมือนกัน ตู้นี้ก็ออก 14 เหมือนกันนะครับ อย่างตู้รวมตัวละคร Legend เก่าๆเนี่ย ก็จะออกวันที่ 16 นะ แต่ว่าหลายๆ ตู้เนี่ยก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทางตัวเกมเนี่ยจะเอาพวกตู้เกลือๆหรือว่าตู้เหรียญตู้เศษ หรือว่าจะเป็นพวก EX Rerun หรือว่าจะเป็น Legend ตัวเก่าๆมาให้เราซูมอีกนะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะเงียบอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่ เจ้าสามแสบเนี่ยมาให้เราสุ่มกัน เพราะว่าทางตัวเกมก็ค่อนข้างจะเงียบไปเลยนะ ไม่ได้มีตู้ดักเพชรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะเสียเพชรขึ้นมาเลย ก็จะเป็นตู้ลูฟี่นิกาเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มสักเท่าไหร่นะครับ เท่าที่ผมดู มันไม่ได้มีเศษให้แบบน่าเก็บเลยนะ ถ้าจะเปิดก็ มันก็ต้องเปิดจนการันตีอะฮะ เพราะว่าถ้าจะเปิดแค่เอาเศษเนี่ย ผมว่าไม่คุ้มอย่างแรงเลย ตัวละคร meta ต่างๆณปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ ช่วงนี้เนี่ย ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเงียบๆของทางตัวเกมนะครับ ก็ น่าจะเก็บไว้แบบว่ารอระเบิดช่วง EX ใหม่มาเลยหรือเปล่า แต่ว่า หลังจากนี้เนี่ย ยิ่งเข้าใกล้ตัวละคร EX ตัวที่ 2 ใกล้จะมาเนี่ย ผมว่าทางตัวเกมก็น่าจะเอาตู้ดักตู้อะไรมาให้เราแบบว่าล่อตาล่อใจแล้วก็เสียเพชรกันไปตามๆกันนะครับ ใครที่มีเพชรอะไรยังไงเนี่ย ก็ทับมือกันไว้ดีๆนะ ช่วงนี้ หลายๆตู้ก็ใกล้ออกแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะมีตู้ดักเพชรมาแบบเบิ่มๆเลยทีเดียว มาดึงเพชรมาดึงความสนใจเราหรือเปล่า แต่ว่าหลายๆคนก็มองไปที่ EX Rerun หรือเปล่าครับ อาจจะเป็น EX ตัวอะไรก็ไม่ทราบได้นะ หรือว่าจะเป็นตู้เค็มๆ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะครับ แต่ว่าวันที่ 14 นี้เนี่ย มีทั้ง 4 ตู้เลยนะที่จะออก มีทั้งตู้ EX แล้วก็ตู้พวก ตู้เศษอะไรต่างๆนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีตัวละครที่จะเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูเลยครับ เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ยเพื่อนๆก็เห็นกันไปแล้วนะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยตัวละครใน meta ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับ การมาของ EX อย่างรอเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ meta มันพังหรือระเบิดอะไรขนาดนั้นนะ ตัวละครที่เล่นได้ก็อาจจะเล่นได้แย่ลงนะครับ หรือว่าตัวละครที่เล่นไม่ได้ก็อาจจะกลับมาเล่นได้ดีขึ้น หรือว่าตัวละคร Legend ใหม่ๆเนี่ยอย่างสามแสบก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง meta อะไรขนาดนั้นนะ ตัวละครมันก็ค่อนข้างจะครบเครื่องอยู่ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ เลือกที่จะหยิบมาเล่นนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้สุ่มมาเล่น เพราะว่าอีกไม่นานนี้เนี่ย ตัวละคร EX ตัวใหม่ก็ใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ อย่างเร็วที่สุดเลยเนี่ยก็อาจจะมาเป็นตู้บัตรดำต่อจาก รอบนี้เลยนะ ตู้บัตรดำเนี่ยหมดวันที่ 23 นะครับ ก็อาจจะมาวันที่ 24 เลยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นตัว Legend ที่อาจจะสอดคล้องกับตัวละคร EX ก่อนหน้าอย่างรอนะครับ หรือว่าจะเป็น Legend ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับพวกตัวละครที่กำลังจะมาต่อจากนี้นะครับ ให้เราได้ลุ้นให้เราได้คาดเดากัน หรืออาจจะมาเป็น Legend ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอย่างสามแสบครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับเนื้อเรื่องนะ อยู่ๆก็เข้ามาเฉยเลย แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยจะได้เล่นนะครับ แต่ว่าก็ยังเข้ามาทำ quest ทำอะไรรายวันอยู่ เรื่อง rank เรื่องอะไรก็ไม่ได้เข้ามาไต่แบบจริงๆจังๆนะ รอบนี้เนี่ยก็คงจะจบไปแบบ rank ฟ้าเหมือนเคยนะครับ ก็ ไม่ได้นั่งไต่จริงๆจังๆละ เพราะว่าตัวละครใน ID ผมเนี่ยก็ ไม่ได้เรียกว่า meta ขนาดนั้นแล้วนะครับ อย่างคิซารุหรือว่าตัวละครอย่างแซทเทิร์นหลักๆที่ผมชอบเอาไปไต่ rank เนี่ย ก็เจอหลายๆตัวแก้ทางได้เยอะแล้วนะ อย่างบางทีเนี่ยกดเข้าไปเจอแต่ตัวแก้ทางเนี่ย ก็ทำให้ ID ผมเนี่ยเล่นยากขึ้นโดยปริยายเลยนะครับ พวกตัวละครอื่นๆใน ID ผมเนี่ยก็ยังทรงๆนะครับ ก็ถือว่ายังเล่นได้อยู่ แต่ก็ไม่ได้เล่นได้ดีขนาดนั้นนะ มีตัวอะไรหรือตัวไหนที่เพื่อนๆอยากดูไหมครับ ใน ID ผมถ้ามันมีเนี่ยก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาได้ work สักแค่ไหนนะ เพราะว่าณ beta ปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคัดตัวละครอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าหลายๆ trait หลายๆ skill เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเวอร์อยู่พอสมควรเลยนะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่า วันที่ 14 นี้เนี่ยจะมีตัวอะไรน่าลุ้นไหม มีตัวอะไรให้เราแบบน่าติดตามหรือเปล่า ผมก็อยากจะทำคลิปรีวิวตัวละครให้มันสอดคล้องกับทางตัวเกมที่เอามาให้เราสุ่มนะครับ พวกกาชามาให้เราสุ่มนะ ให้มันเป็นหนึ่งในตัวเลือกหนึ่งในการตัดสินใจให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับว่า มันยังน่าเล่นยังน่าหยิบอยู่ไหม หรือว่ายังพอเล่นได้ใน meta อยู่หรือเปล่า แล้วก็ยังคุ้มกับการเสียเพชรอยู่อีกไหม ก็เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับว่าทางตัวเกมจะเอาอะไรเข้ามาสำหรับวันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มาบ่นถึงตัวเกมที่ค่อนข้างจะเงียบนะครับ ช่วงนี้ อาจจะเป็นการเงียบของ ทะเลหรือเปล่า อาจจะเป็นการเงียบก่อนที่จะเกิดพายุลูกใหญ่หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกันอีกทีนะครับ ก็ไม่ทราบได้นะครับ ก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยนะครับทุกคน ใครมีความคิดเห็นยังไงกับทางตัวเกมนะช่วงนี้เนี่ยก็สามารถมาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ ไม่รู้จะผลิตคอนเทนต์อะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า เล่นเกมให้สนุกนะครับ